นกกระยางขาว นกกระยางขาวตัวแม่ เจ้าเป็นหยังคือจังมาอยู่พี่ผู้เดียวจังเสียละฮะ หมู่เขาบินไปทั้งพุ่นเจ้าคือบ่บินไปน้ำมูลฮะนกกระยางขาว
เอ๊ แต่เก่าแต่หลังคือนี่บอกเคยเห็นนกกระยางขาวตัวใดสิมาถามข่าวถามข้าว มาแต่ใสกันน้อนี่ บัดนี้นางได้ยินคำเว้าดอกยางขาวเอ้ยมาถามข่าว โอ้ยได้หนอเจ้าอยากหูเรื่องเล่าเป็นยังหนอนกน้อยจึงยืนเศร้าอยู่ผู้เดียว นกยางขาวเอ้ยโอ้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 ยนะ โอ้ยได้หนออันว่าตัวข้าในนี่มีน้ำซื่อสากุณาทานเอ่ย